ผมมีผ้ายีน deadstock อยู่ล็อตหนึ่งนะครับซึ่งมันอยู่ในออฟฟิศผมเนี่ยมานานมากแล้วนะมันเป็นผ้ายีนที่มีคุณภาพมากนะครับเพื่อนๆผมก็เลยเอามาทำกระเป๋า tote bag ตัวนี้ครับนี่ครับนี่ กระเป๋าตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์แรกนะครับของทางช่อง Eakko นะครับซึ่งผมจะใช้ชื่อมันว่า Coal Craft นะครับความหมายของคำว่า Coal Craft Coal คือถ่านหิน Craft คืองานฝีมือนะครับตัวนี้นะครับมันเป็นงานฝีมือนะครับที่ได้รับอิทธิพลมาจากเหมืองถ่านหินนะครับหรือว่าเป็นอิทธิพลมาจากกลุ่มผู้ใช้แรงงานอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นกระเป๋าคลาสสิกคลาสสิกอย่างนี้นะครับเป็นกระเป๋ายีนแบบนี้นะซึ่งตัวนี้นะครับทางผมเองเนี่ยก็ได้ทำการทดลองนะครับแล้วก็เย็บออกมานะครับแล้วก็ทำให้มันมีฟังก์ชันการใช้งานที่สมบุกสมบันแล้วก็เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใส่กระเป๋าเนี่ยครับใส่ช่องเล็กเก็บได้นะครับทั้งหมด3จุดด้วยกันนะครับด้านในนี่ก็คือใหญ่มากนะสามารถใส่อะไรได้หลายอย่างนะผ้าด้านในเนี่ยมันจะเป็นผ้า2ชั้นนะครับด้านนอกเป็นผ้ายีนแต่ด้านในเนี่ยจะเป็นผ้าฝ้ายคุณภาพดีนะซึ่งเวลาเราจับดูมันก็นุ่มมือมากๆนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ตรงนี้ครับสามารถที่จะคล้องพวงกุญแจหรือคล้องพวกของที่มันจะหายไปนะครับในกระเป๋าได้นะซึ่งแยกกันเอาไว้ด้านในนี่ครับยังมีกระเป๋าอีก1อันนะครับเพื่อใส่พวกมือถือหรือของขนาดเล็กนะครับตัวนี้นะครับเป็นผ้าดิบนะครับซึ่งเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสีมันก็อาจจะตกไปที่ตรงตัวหูกระเป๋าหรือตรงอะไรบ้างนะแต่ผมมองว่ามันเป็นความสวยงามนะครับจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น indigo นะครับคือสีเหล่านี้ที่มันตกหรือมันไปโดนหรือมันไปอะไรเนี่ยนะครับเรามองว่ามันเป็นการ fade แล้วก็เป็นเรื่องของร่องรอยต่างๆนะครับตัวนี้อยากจะให้ซื้อแล้วก็เอาไปใช้นะครับแล้วก็เอาไปใช้ให้มันนานๆใช้ให้มันเก่าๆแล้วก็เอาไปลองซักดูนะแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของกระเป๋าใบนี้นะครับเหตุผลที่เราใช้ป้ายปะเก็นนะครับที่มาปะตรงนี้เพราะเนื่องจากว่าเรามองว่าใส่เข้าไปแล้วมันเข้าเครื่องซักผ้าได้มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะปั้น fade แบบ vintage fade ได้นะครับสำหรับกระเป๋าตัวนี้นะครับสำหรับกระเป๋า Coal Craft Lot 1เนี่ยนะครับผลิตมาทั้งหมดแค่ 20 ใบเท่านั้นนะครับใบแรกเนี่ยนะครับแจกไปแล้วที่งาน Denim Culture นะใบที่2เนี่ยจะไปแจกในงาน FPDS นะครับแล้วก็ใบนี้นะครับผมใช้เองครับเท่ากับว่ามันจะเหลืออยู่แค่ 17 ใบนะครับค่าตัวเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 790 บาทนะแต่ว่าสำหรับ 10 คนแรกนะครับที่ inbox เข้ามานะครับแล้วเข้ามาพูดคุยนะครับทำการซื้อเนี่ยให้เลยในราคาเพียงแค่ 690 บาทเท่านั้นแล้วก็ทุกใบเนี่ยจะมีของแถมให้นะซึ่งรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับผมก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของช่อง Eakko เรานะครับอันนี้เราก็ตั้งใจขึ้นมาเพื่อจะทำการระดมทุนนะในการพัฒนาช่องของเราให้มันดีขึ้นไปนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าใครชอบผลิตภัณฑ์ของ Eakko นะครับหรือแบรนด์ Coal Craft นะครับยังไงก็ช่วยมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้า มันขายได้ดีเนี่ยนะครับผมก็จะแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งไปบริจาคให้กับสภากาชาดไทยเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากแบรนด์ Coal Craft ด้วยนะครับแบรนด์ของเราเนี่ยคงจะเน้นในเรื่องของกระเป๋าแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้เกี่ยวกับทางยีนนะครับยังไงเนี่ยนะครับถ้าทำออกมาแล้ว feedback ดีเนี่ยนะครับเราก็จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับเราวันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ
エコー。